กฎ 49-51 ใช้สำหรับคัดเลือกคนเข้าทำงาน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ Sure Learning นะคะพวกเราค่ะ วันนี้ค่ะกฎนี้เนี่ยเป็นกฎที่เราสามารถใช้ได้ทั้งฝั่งของผู้ที่สัมภาษณ์งานนะคะ ก็คือคนที่กำลังหาคนเข้าทีม สามารถใช้กฎ 49/51 ได้ และยังสามารถใช้ได้สำหรับคนที่กำลังหางานสัมภาษณ์งานอยู่นะคะ เราก็สามารถใช้กฎนี้ค่ะไปประยุกต์ใช้เพื่อที่จะเตรียมตัวเข้ารับการสัมภาษณ์งานนั่นเอง ซึ่งกฎนี้นะคะชื่อว่ากฎ 49-51 เป็นกฎของคุณแดนนี่เมเยอร์ ซึ่งเขาเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารในประเทศอเมริกานะคะ หลายสาขาเลย แล้วท่านก็ได้เขียนหนังสือชื่อว่า Setting the Table นะคะ และกฎนี้เป็นกฎที่เขาใช้กับคนในบริษัทของเขา คือเวลาจะจ้างงานใครนะคะ เวลาจะคัดเลือกคนเข้ามาทำงานเนี่ย เขาจะให้ความสำคัญ ที่ทักษะในการปฏิบัติงาน เช่น การต้อนรับ การรับออเดอร์ การจัดโต๊ะ การ เคลียร์โต๊ะนะคะ นี่เขาพูดถึงงานในร้านอาหารนะ เขาจะให้ความสำคัญกับทักษะในการทำงานพวกนั้นเนี่ย 49% แล้วอีก 51% ที่เหลือนะคะ จาก 100% เขาจะให้ความสำคัญที่ soft skill soft skill คือทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ เช่นทักษะการเห็นอกเห็นใจนะคะ empathy ทักษะการสื่อสาร ทักษะการทำงานเป็นทีม ทักษะself awareness การเข้าใจตัวเอง คือเขาจะให้ความสำคัญกับทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ยสูงถึง 51% นั่นก็หมายความว่าในการคัดเลือกคนเข้าทำงานของเขาอะค่ะ เขาจะให้ความสำคัญกับทักษะที่ไม่ใช่ทักษะที่เกี่ยวกับการทำงานถึง 51% ด้วยกัน แต่เป็นทักษะที่สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะว่า 51% เนี่ย ทางคุณแดนนี่เมเยอร์เนี่ยเขาให้น้ำหนักในทักษะอะไรบ้าง ซึ่งเขาเรียกตรงนี้ว่า six soft skill นะคะ เรามาดูกันว่า soft skill ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นทั้งหมด 6 ข้อที่คุณแดนนี่นะคะ ได้ระบุไว้ว่าใครอยากมาทำงานในบริษัทของเขาเนี่ย เขาจะยึดถือ 6 สิ่งนี้เป็น 6 สิ่งที่สำคัญที่จะพิจารณาคนเข้าทำงานนะคะ ซึ่งวันนี้เขาก็ได้แชร์ตัวอย่างการใช้คำถาม เพื่อที่เราจะรู้ว่าเขาเนี่ยพอจะมีทักษะนั้นหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่กำลังสัมภาษณ์งานอยู่ หรือใครกำลังเตรียมตัวไปสัมภาษณ์งาน เราก็ลองเอาคำถามนี้ไปประยุกต์ใช้ดูนะคะ ไปดูทักษะแรกกัน ทักษะทั้งหมด 6 ทักษะเนี่ยนะคะ เป็นทักษะที่เกี่ยวกับการทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ ทักษะที่ 1 นะคะ ก็คือ kindness แล้วก็ optimist ก็คือการเป็นคนที่มีเมตตา มีน้ำใจ และมองโลกในแง่ดีค่ะ ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าคนที่กำลังสัมภาษณ์อยู่เนี่ยเขาเป็นคนแบบนี้หรือเปล่า คุณสามารถตั้งคำถามว่า ถามเขาว่าหากมีเหตุการณ์ที่ยากนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องชีวิตเนี่ย หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบเอาแบบว่าที่ยากสุดๆอ่ะถ้าเราบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ยากเนี้ยบางทีคนก็นึกไม่ออกนะคะว่าเอ๊ะมันก็มีเหตุการณ์ยากๆหลายเหตุการณ์ในชีวิตใช่ไหมคะ บางครั้งแอนก็จะใช้คำถามนี้เลยว่า ลองช่วยเล่าเหตุการณ์ที่ยากที่สุด ในชีวิต ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องชีวิตส่วนตัวก็ได้ แล้วช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยว่าคุณรับมือกับมันยังไง แล้วก็คุณมีวิธีคิดยังไงที่ถึงได้รับมือกับมันแบบนั้นนะคะ แล้วขอให้เขาช่วยเล่าเหตุการณ์นั้นให้เราฟังเป็นลำดับขั้นตอน ถ้าเขายังเล่าขาดหายไปตรงไหน เราก็สามารถที่จะถามเขาถึงเหมือนกับว่าเรานั่งดูหนังของเขาอะค่ะ เราก็สามารถถามถึงประเด็นที่ขาดหายไปได้นะคะ ส่วนตอนนี้ใครที่กำลังจะไปสัมภาษณ์งาน คุณก็ต้องเตรียมคำตอบนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ ว่าเวลาที่คุณเจอเหตุการณ์ยากๆในชีวิตเนี่ย เช่นอะไรบ้าง แล้วคุณลองเล่าหรือลองคุยกับตัวเองนะคะ ลองถามตัวเองว่าเราคิดอะไรอยู่ตอนนั้น และเราใช้วิธีไหนในการรับมือนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็จะได้เห็นนะคะว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆในชีวิตของเขาเนี่ย เขารับมืออย่างไร เคยมีหลายคนนะคะที่ทำให้เราเห็นว่าอ๋อเวลาที่เขาเจอเหตุการณ์แย่ๆในชีวิต เช่นคุณพ่อเสีย หรือว่าเขาเจออุบัติเหตุด้วยตัวของเขาเองเนี้ยเขารับมือได้ดีมากเลย และเขามีวิธีคิดแบบนี้แบบนี้ ทำให้เราเห็นว่าคนคนนี้มีศักยภาพที่จะใช้ความเมตตา ความมองโลกในแง่ดี มีความหวังเอามาประยุกต์ใช้กับเรื่องงานได้นะคะ และในขณะเดียวกันเราก็จะเจอคนบางคนที่พอเขาเล่าประสบการณ์มา อ้าว คนเนี้ย เรารู้เลยว่าเขาไม่สามารถที่จะให้บริการได้ หรือว่าเขายังควบคุมตัวเองไม่ได้ เขายังมีน้ำใจไม่พอนะคะ เคยมีครั้งหนึ่งที่แอนถามคำถามเนี้ยกับผู้สัมภาษณ์นะคะ ผู้ที่มารับการสัมภาษณ์เนี่ยก็ตอบแอนว่าเขามีปัญหากับลูกค้านะคะ เขาทำเรื่องตั๋วให้กับลูกค้าแล้วลูกค้าก็ไม่พอใจ ลูกค้าก็แบบไม่โอเคอย่างนี้ แล้วเขาก็เถียงกับลูกค้าเถียงไปเถียงมาจนสุดท้ายเนี่ยลูกค้านะคะก็เอาน้ำราดคอมพิวเตอร์ของเขาจนคอมพิวเตอร์ของเขาพัง มันเลยทำให้เรารู้เลยว่าสิ่งที่เขาคิดและสิ่งที่เขาทำตอนนั้นเนี่ยมันแสดงออกเลยว่าเขาเนี่ยไม่แคร์ลูกค้า แล้วก็ไม่มองหา วิธีที่จะแก้ไขปัญหานะคะ เขาใช้อารมณ์แล้วก็เขาไม่สามารถที่จะรับมือกับอารมณ์ของลูกค้าได้ อันนี้ค่ะมันก็จะเป็นคำถามที่ทำให้เราเห็นภาพสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ และก็มันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับเราอีกในอนาคตนั่นเองนะ นี่คือ soft skill ข้อที่1ก็คือความมีเมตตา มีน้ำใจและมองโลกในแง่ดีค่ะ อันที่2นะคะ ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นข้อที่2คือ intellectual curiosity คือความสนใจ ในการพัฒนาตนเองค่ะนะ curiosity ก็คือความสงสัยสงกาใช่ไหมแบบมีอะไรก็อยากรู้อยากเห็น หมายความว่าผู้คนในยุคปัจจุบันถ้าจะทำงานในธุรกิจการบริการที่เรียกว่า อยากที่จะให้การบริการเป็นเลิศ อยากจะให้บริการแล้วคนรู้สึกประทับใจคุณจะต้องเป็นคนที่สนใจ ใฝ่รู้ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะ เพราะถ้าคุณไม่พัฒนาตัวเองเนี่ยคุณก็จะไม่รู้ว่า แนวโน้มเทรนด์นิสัยใจคอลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ หรือว่าภาวะโลกที่เปลี่ยนแปลงไป เศรษฐกิจเปลี่ยนแปลง สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลง สังคมเปลี่ยนแปลง เราจะประยุกต์ใช้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเนี่ยยังไงกับการทำงานของเรา หรือว่าการบริการของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้น คนที่จะอยู่ในธุรกิจการบริการที่เป็นเลิศได้ต้องสนใจในเรื่องของการพัฒนาตัวเองค่ะ คราวนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงนะคะ เราก็สามารถถามเขาได้ว่าล่าสุด ที่คุณได้เรียนรู้อะไรมาใหม่ๆนะคะ ล่าสุดเรื่องอะไร ไหนช่วยเล่าให้เราฟังหน่อย ว่าคุณได้ไปเรียนรู้อะไรมานะคะ และมันเป็นประโยชน์ยังไงบ้าง ซึ่งคำถามนี้นะคะ ส่วนมากถ้าแอนถามแล้วเนี่ย ก็จะพบว่าคนที่เขาตอบคำถามเราเนี่ย เขาจะตอบว่าเขาไปเรียนภาษาอังกฤษมา ไปเรียนภาษาจีนมา บางคนก็บอกว่าไปเรียนเรื่องไวน์ เรื่องเครื่องดื่ม หรือว่าทำขนมนะคะ แล้วเราก็ให้เขาเล่าให้เราฟังเลยว่าไอ้ที่เขาไปเรียนทำขนมมามันคืออะไร สูตรไหนที่เขาชอบมากที่สุด เมนูไหน ไหนลองเล่าวิธีการทำซิอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่คนที่เขาได้ไปเรียนมาจริงๆนะคะ เขาจะสามารถเล่าให้เราฟัง ให้เราจนเราเห็นภาพเลยนะ ส่วนคนที่ไม่ได้ไปเรียนจริงๆอ่ะ คือตอบคำถามเพื่อเอาใจเราเนี่ย เราก็จะรู้เพราะว่าเขาก็จะเล่าให้เราได้ไม่ละเอียดนะคะ แล้วก็ไม่มีที่มาที่ไป ก็คือจะเล่าได้สั้นๆแค่นั้นเองนะ อันนี้ค่ะเราก็จะสามารถที่จะ คนที่กำลังจะไปสัมภาษณ์งานก็ต้องเตรียมคำตอบไปว่าทุกวันนี้เราพัฒนาตัวเองด้วยวิธีการใดบ้าง เราทำอะไรบ้าง หรือว่าเรื่องล่าสุดที่เราไปพัฒนาตัวเองมาคืออะไรนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนอย่างเดียวนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานเป็นทีม เราฟังหนังสือเสียงใน YouTube เราฟังพอดแคสต์นะคะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะอธิบายให้กับผู้สัมภาษณ์ฟังได้ นั่นคือทักษะที่2นะคะ คือความสนใจในการพัฒนาตนเองค่ะ และทักษะที่3คือ work ethic คือจริยธรรมในการทำงานด้านการบริการ หมายความว่าคือจริยธรรมในการทำงานเนี่ยมันเป็นภาพกว้างนะคะ ก็คือถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นคนที่ มีใจที่อยากจะบริการอย่างแบบว่า จากใจนะคะ จากใจตรงไปตรงมาแบบนี้ ก็คือจริยธรรมในด้านการบริการ คราวนี้เนี่ย ถ้าเราอยากรู้ว่าคนนี้เป็นคนที่มีจริยธรรมในการ บริการหรือเปล่านะคะเราก็สามารถตั้งคำถามว่า ถ้าถามว่าในธุรกิจการบริการเนี่ยคุณชอบ ตรงไหนในธุรกิจนี้นะคะคุณชอบอะไรในธุรกิจนี้ทำไมถึงอยากมาทำงานในธุรกิจนี้ เขาก็อาจจะตอบว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าได้เจอผู้คนนะคะได้เจอผู้คนแล้วก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆจากหลายชนชาติเพื่อที่เราจะได้ทำความเข้าใจกับผู้คนในหลากหลายประเทศเพื่อที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในงานหรือว่าในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครตอบมาแบบนี้นะคะก็จะดี นะคะแต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยที่ ตอบว่ามันเป็นแค่เรื่องงานเช่นแบบ ทำไมคุณถึงชอบทำธุรกิจนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นธุรกิจที่ เยอะที่สุดในประเทศไทยคือธุรกิจการบริการอะไรอย่างเงี้ยมันก็แสดงว่าเขามองถึงเรื่องการบริการเนี่ยเป็นแค่เรื่องงานนะคะมันไม่ใช่เป็นไลฟ์สไตล์ของเขา ซึ่งคนที่จะทำงานบริการได้ดีก็คือเราต้องมองว่าการบริการคือไลฟ์สไตล์ของเราเราทำแบบนี้กับพ่อเราเราทำเงี้ยกับแม่เราแล้วก็ทำแบบนี้กับเพื่อนเราเหมือนกันเนี่ยคือไลฟ์สไตล์ของเรานะคะคือชีวิตจริงของเรานั่นเองนะและคำถามที่2คือคุณมองตัวเองว่าคุณจะมีความก้าวหน้าหรือคุณจะไปยืนอยู่จุดไหนในด้านธุรกิจการบริการนะคะก็ลองฟังคำตอบเขาดูและอยากให้คนที่เตรียมคำตอบไปเนี่ยขอให้ตอบอะไรที่มันมากกว่าเรื่องงาน ไม่ใช่ว่าเราตอบแค่ว่าเรื่องงานการบริการก็คือทำให้คนคนนึงมีความสุขใน งานของเราหรือว่าคนที่มาเจอเราแค่นั้นจบนะคะ มันทำให้เรารู้ว่าเอ้ย คุณไม่ได้ใช้การบริการทุกส่วนในชีวิตเพราะอย่างที่บอกว่าการบริการมันคือไลฟ์สไตล์มันคือสิ่งที่ถ้าใครจะทำมันได้ดีจริงๆเนี่ยมันจะต้องอยู่ในสายเลือดว่างั้นเถอะนะคะเช่นเห็นใครก็อยากที่จะทำให้คนนั้นมีความสุขอยากจะช่วยเหลือเมื่อเห็นคนอื่นแบบรู้สึกว่าติดๆขัดๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือมันอยู่ในสายเลือดของเรานะคะมันเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาตอบคำถามนี้ขอให้ตอบกว้างๆตอบถึงเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องชีวิตนะคะว่าการบริการเนี่ยมันคือสายเลือดของเรามันคือจิตวิญญาณของเรามันคือไลฟ์สไตล์มันคือสิ่งที่เราทำมันอยู่แล้วนะคะ ถัดไปข้อที่4ค่ะก็คือทักษะ empathy นะคะก็คือเห็นอกเห็นใจหรือทักษะการเข้าใจผู้อื่นนั่นเองนะคะทักษะที่4คือทักษะการเข้าใจผู้อื่นภาษาอังกฤษคือ empathy นะคะ คือทักษะนี้เป็นทักษะที่สำคัญมากๆในช่วงนี้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีภาวะโควิดใช่ไหม คราวนี้ทั้งลูกค้าและทั้งเพื่อนร่วมงานเองเนี่ยต่างต้องการคนมาเข้าอกเข้าใจเรา พูดคุยอะไรก็คืออยากคุยกับคนที่เข้าใจเรา ปลอบใจเราได้ คนที่ใส่ใจว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไร อย่างเงี้ย คือมันเป็นทักษะที่ฝึกกันได้นะคะ ทั้งหมด 6 ทักษะเนี้ยฝึกกันได้ แล้วมันเป็นทักษะที่จำเป็นจริงๆนะคะ เพราะตัวอย่างเช่น ถ้าเราไม่เข้าใจผู้อื่นเนี่ย คำพูดของเราที่เราคิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไร แต่มันดันไปสะกิดใจผู้อื่น เพราะว่าเราไม่ได้เข้าใจความรู้สึกของเขา ยกตัวอย่างเช่น เราไม่เคย ดูความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานเรา เราก็จะรู้สึกว่าฉันอยากพูดอะไรฉันก็พูด เราเป็นคนแบบนี้เราพูดแข็งๆ เราก็จะพูดแข็งๆแบบนี้กับทุกคน แต่ถ้าคุณไปเจอกับเพื่อนในสถานการณ์ที่เขากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ เช่น เพื่อนเราอาจจะเสียคนที่รักไปนะคะ เสียคุณตาคุณยายไป หรือว่าเสียคุณพ่อคุณแม่ในภาวะเหตุการณ์นั้นเนี่ยใจคอเขาก็ไม่ดีแน่นอน แล้วเราก็ไปพูดแข็งๆเหมือนเดิม กระด้างกระด้างเหมือนเดิม เพราะเราคิดว่าอันนี้มันคือสไตล์ของเรา อันนั้นแสดงว่าเราไม่มีทักษะการเข้าใจผู้อื่นนะคะ ถ้าคุณมีทักษะนั้นคุณก็จะพยายามนะ ถึงรู้ว่าตัวเองเป็นคนแข็ง แต่เราก็จะพยายามพูดให้ซอฟต์ลง พยายามที่จะ อาจจะไม่ต้องพูดมากก็ได้ เพราะเรารู้ตัวว่าเราพูดแข็ง แต่เราใช้ภาษากายไหม เราใช้ แววตาของเราที่เรามองไปที่เขาไหม แบบนี้ นั่นคือทักษะการเข้าใจผู้อื่นนะคะ ถ้าคุณไม่มีทักษะนี้ คุณก็จะเชื่อมโยง คอนเน็กกับลูกค้า และก็เพื่อนร่วมงานได้ยากมากๆ เพราะฉะนั้นค่ะ การที่จะถามเขาว่าเขาเป็นคนที่มี empathy หรือเปล่าเนี่ย เราสามารถถามเขาว่าลองเล่าสถานการณ์ที่เกี่ยวกับลูกค้านะคะ ที่เป็นปัญหาที่ยากๆที่คุณเคยรับมือมานะคะ ปัญหานั้นเนี่ยคุณแก้ไขยังไงบ้าง คุณรับมืออย่างไรนะคะ ลองถามในมุมของลูกค้าดูบ้างนะว่าเมื่อเขาเจอปัญหานั้นกับลูกค้าเนี่ยเขาทำอย่างไร เพื่อให้เราได้เห็นอีกมุมนึงเวลาเราถามคำถามเนี่ยค่ะ เราก็จะถามหลายๆมุมนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ถูกสัมภาษณ์ เวลาที่แอนแชร์คำถามเหล่านี้ไป คุณก็ไปเตรียมคำตอบในหลายๆมุม ซึ่งผู้ถามเนี่ยก็ถามไม่กี่มุมอะค่ะ ก็จะถามเรื่องมุมการทำงาน มุมเรื่องของเพื่อน มุมเรื่องของครอบครัวอะไรเงี้ย แล้วก็ไปถามไปเตรียมคำตอบมานะคะ ถัดไปค่ะ soft skill หรือว่าทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น ข้อที่ 5 คือ self awareness self awareness นะคะ แปลว่าทักษะการเข้าใจตัวเอง สำหรับคนที่อยู่ในธุรกิจบริการจำเป็นมากที่คุณต้องเข้าใจตัวเอง ก็คือเราอะค่ะ จะต้องรู้ว่าเราอะเป็นคนยังไง นะคะ เอาง่ายๆเลย อย่างเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย เราเนี่ยจะต้องรู้ตัวเองดีที่สุดแหละ ว่าเราเป็นคนที่ ใจเย็นนะคะ ระดับ เย็นมากๆ หรือว่าปานกลาง หรือว่าเราเป็นคนที่เดือดเร็วสุดๆเลย ปี๊ดเร็วมาก เพราะถ้าเราเข้าใจตัวเองตรงนี้ค่ะ คุณจึงจะสามารถที่จะบริหารตัวเองได้ ถ้าคุณไม่เข้าใจตัวเอง คุณจะปล่อยตัวเองตามธรรมชาติและสัญชาตญาณตัวเองของคุณ และแต่คุณจะไม่สามารถบริหารอะไรให้มันดีขึ้นได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเข้าใจตัวเอง จึงเป็นทักษะ ที่นักบริการทุกคนจะต้องทำได้ และถ้าคุณทำไม่ได้ คุณจะสามารถมันมีวิธีการพัฒนาหลายด้านมากเลยนะคะ อันดับแรกถ้าแอนแนะนำเลยนะ ถ้าใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าต้องพัฒนาทักษะนี้ด้วย เราสามารถเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นด้วยการหนึ่งนะคะ อาจจะนั่งคุยกับตัวเองว่าเราเป็นคนยังไงกันแน่ 2 ลองเข้าไปใน Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแบบสอบถามนะคะ แบบสอบถามก็จะขึ้นมาเยอะมากว่าเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับตัวเอง แบบสอบถามเรื่องบุคลิกภาพอะไรของเรานะคะ เราก็ไปลองทำดู แล้วเราก็ลองอ่านผลลัพธ์ดูว่า เอ๊ะ ผลลัพธ์เหล่านั้นเนี่ยเราคิดว่ามันใช่ตัวเราหรือเปล่า และคุณก็จะเริ่มเห็นแสงสว่างว่า เออ จริงๆอ่ะ ฉันเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ คือมันเหมือนกับว่าเราก็รู้ตัวเองนะ แต่มันไม่มีอะไรมา confirm ไอ้ตัว test เหล่านี้ค่ะ และการที่เรานั่งคุยกับตัวเองอ่ะ มันจะเป็นการ confirm ตัวเองว่าเราเป็นแบบนี้นะและมันถ้ามันดีเราก็จะได้ทำมันต่อไป แต่ถ้ามันไม่ดีเนี่ยเราก็จะได้สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งคำถามที่เราจะใช้ถามผู้คนที่มาสัมภาษณ์กับเรา เราสามารถถามเขาว่า ให้บอก ไหนคุณช่วยบอกสิ่งที่เกี่ยวกับตัวคุณนะคะ ซึ่งยังไม่มีใคร บนโลกใบนี้รู้เลย คือคุณยังไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครเลย แต่คุณนะรู้อยู่คนเดียว ว่ามันมีสิ่งนี้เป็นตัวตนของคุณอยู่นะคะ เช่นบางคนก็อาจจะตอบว่า ผมเพิ่งรู้ครับว่าผมเป็นคนที่ เวลาคิดอะไรเนี่ย ก็จะจินตนาการไปมากมายเลย และบางครั้งทำให้ตัวเองเครียด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันเป็นสิ่งที่คุณค้นพบตัวตนของคุณ แต่คุณยังไม่เคยบอกใครบนโลกใบนี้ มันมีไหม มันมีสิ่งนั้นเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ ช่วยแชร์ให้ฟังหน่อย ให้รอฟังคำตอบให้ดีถ้าคำตอบนั้นเนี่ยเป็นคำตอบแบบผิวๆ เป็นคำตอบแบบว่าทั่วไป เช่น คือคำถามมันคือถามว่าช่วยบอกอะไรในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้เกี่ยวกับตัวคุณ ถ้าเขาตอบว่าเกี่ยวกับอาหารที่เขาชอบ เขาชอบกินส้มตำมาก เกี่ยวกับ เสื้อเขาชอบสีแดงมาก อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นคำตอบที่ มันเบสิกไง มันเป็นคำตอบที่พื้นๆที่เขาควรจะรู้ตัวตนอยู่แล้วนะคะ แสดงว่าเขายังไม่มีความเข้าใจในตัวเองสูงพอนะคะ แต่ถ้าใครที่ตอบได้ insight ลึกเกี่ยวกับตัวเองมากๆเนี่ย แสดงว่าเขามีความเข้าใจในตัวเองนั่นเองค่ะ ทักษะที่ 6 นะคะ ในการที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีนะคะ 6 soft skill มาถึงข้อที่ 6 แล้ว ข้อที่ 6 คือ integrity แปลเป็นไทยคือความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์ในธุรกิจการบริการเป็นสิ่งที่ จะพูดว่าไงดีอะ มันมาเป็นแบบว่าลำดับต้นๆเลยมันมาถึงได้อยู่ใน1ใน6ข้อนี้ก็ไม่แปลกใจนะคะ ที่ทำไมคุณแดนนี่เขาถึงระบุไป เพราะอะไร เพราะจากประสบการณ์ของแอนนะ มันเป็นอย่างนี้นะคะ ในธุรกิจการบริการเนี่ย มันไม่เหมือนกับสินค้าทั่วไป อย่างสินค้าทั่วไปเนี่ยคุณผลิตออกมาจาก โรงงาน แล้วคุณก็ขายสู่ลูกค้าเลย ซึ่งลูกค้าไม่ต้องผ่านใครเลย เขาก็เห็นสินค้าของคุณเป็นขนมชิ้นหนึ่ง เป็นสบู่ก้อนหนึ่งที่วางอยู่บนเชลฟ์ แล้วคุณก็พิจารณาจากสรรพคุณ แล้วก็ความอร่อย แล้วคุณก็จัดซื้อได้เลย แต่ไองานบริการเนี้ยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านอย่างไร คุณก็จะต้องส่ง สินค้าแล้วก็บริการของคุณผ่านคนคนหนึ่งอยู่ดี นึกออกไหม คุณลงทุนไปพันล้านกับโรงแรมแห่งนี้ คุณลงทุนไป1ล้านบาท 100,000 บาทกับธุรกิจร้านอาหารร้านนี้ ยังไงคุณก็ต้อง ขออนุญาตใช้พนักงานเป็นตัวผ่านเชื่อมโยงในการขายสินค้าและบริการ นั่นหมายความว่า ลูกค้าค่ะจะสัมผัส ถึงความรู้สึกตรงนี้ทันทีในเรื่องของความซื่อสัตย์หรือว่าการบริการที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์เนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่ มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้แตะที่ตัวเจ้าของเลย แต่มาแตะที่ตัวพนักงานทุกๆคนด้วยนะคะ มันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆที่เราต้องเฟ้นหาคนที่มีความซื่อสัตย์ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มันยากเหมือนกันนะที่จะฝึกให้คนที่ไม่ซื่อสัตย์เป็นคนที่ซื่อสัตย์ เพราะถ้าเขามีนิสัยที่ไม่ซื่อสัตย์แนวโน้มที่เขาจะเป็นคนซื่อสัตย์ได้เนี่ยมันก็จะยากนิดนึง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเฟ้นให้เจอว่าใครเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะ คำถามที่อาจจะถามได้ก็เช่น ถ้าคุณจะต้องแหกกฎหรือว่าทำลายกฎของบริษัทบางสิ่งบางอย่างเนี่ยหรือว่าทำผิดกฎเนี่ย เพื่อรักษาธุรกิจหรือเพื่อรักษาลูกค้า คุณคิดว่าคุณจะ ทำไหมและคุณจะรู้สึกอย่างไรนะคะ ซึ่งถ้าคนที่มีความซื่อสัตย์สูงๆเนี่ยเขาก็จะปฏิเสธก็ไม่อยากจะทำเพราะว่ารู้สึกว่า มันอึดอัดไม่อยากจะทำ คือ มันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะคะแต่ถ้าคนที่มีความซื่อสัตย์น้อยเนี่ยเขาก็จะยินดีแล้วก็ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องดูให้ดีว่า ในระดับที่คุณต้องการคนไปทำงานเนี่ยคุณต้องการความซื่อสัตย์ประมาณไหน สมมติถ้าบัญชีอย่างเงี้ย confirm เลยว่าต้องไม่เอาเลยต้อง say no อย่างเดียวเลยนะคะแต่ถ้าเป็นส่วนของการดูแลลูกค้าเงี้ยก็อาจจะต้องพิจารณาคำตอบว่าเขาทำเพื่อลูกค้าจริงๆหรือว่ามันเป็นความจำเป็นของลูกค้าจริงๆหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ต้องฟังคำตอบอีกทีหนึ่ง สำหรับผู้ที่จะไปสัมภาษณ์เวลาเจอคำถามนี้ก็ต้องเตรียมคำตอบไว้ดีๆนะคะว่าอะไรที่มันยืดหยุ่นได้ไม่เรียกว่าแหกกฎดีกว่านะคะอะไรที่มันยืดหยุ่นได้ถ้าลูกค้าต้องการจริงๆหรือว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้ลูกค้ามีความสุขหรือว่าสะดวกสบายขึ้นอันนั้นละเราก็อาจจะยืดหยุ่นให้ลูกค้าได้แต่ถ้ามันเป็นกฎมันเป็นระเบียบมันเป็นกฎหมายมันเป็นกฎของบริษัทเราที่แบบเคร่งครัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเรื่อง สมมตินะถ้าในเรื่องโรงแรมอย่างเงี้ย โรงแรมอย่างเช่น เคยมีเคสพนักงานนะคะที่เก็บของใช้ในห้องไว้ให้กับลูกค้าเพราะลูกค้าชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยมาไปเป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ถือว่าเป็นสิ่งการกระทำที่เล็กน้อยแต่มันบอกถึงความไม่ซื่อสัตย์ ซึ่ง มันก็จะลามไปถึงเรื่องอื่นๆอีกนะคะที่เขาก็มีโอกาสที่จะทำเรื่องไม่ซื่อสัตย์นี้เกิดขึ้นนั่นเอง อันนี้ค่ะก็เป็นทั้งหมด6 soft skill 6 ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะที่ กฎ 49-51 ของคุณแดนนี่เมเยอร์เขาใช้ในการพิจารณานะคะ 49% คือทักษะ นะในการปฏิบัติงานเช่นการรับออเดอร์การจัดโต๊ะเคลียร์โต๊ะการเสิร์ฟอาหารการรินไวน์นั่นคือ 49% ที่เขาจะใช้พิจารณาคนเข้าทำงานแต่อีก 50% เขาพิจารณาจาก 6 soft skill นะคะ 6 ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นขออนุญาตทวนนะคะข้อที่ 1 ความมีเมตตามีน้ำใจและมองโลกในแง่ดีข้อที่ 2 ความสนใจนะคะทักษะในการสนใจที่จะพัฒนาตัวเองอันที่ 3 ทักษะในการมีจริยธรรมในการทำงานด้านการบริการข้อที่ 4 ทักษะการเข้าใจผู้อื่นข้อที่ 5 การเข้าใจตัวเองและข้อสุดท้ายคือทักษะในการทำงานอย่างซื่อสัตย์นั่นเองนะคะแอนฝากเพื่อนๆทุกคนสำหรับใครที่เป็นผู้สัมภาษณ์งานอยู่แล้วเช่น HR หรือว่าหัวหน้างานนะคะลองเอาคำถาม เหล่านี้ไปพิจารณาลองใช้ในการสัมภาษณ์งานดูส่วนใครที่กำลังจะไปสัมภาษณ์งานที่ไหนนะคะคุณก็ลองเตรียมคำตอบเกี่ยวกับ 6 นะคะคำถามที่แอนฝากไว้เนี่ยซึ่งจะสามารถทดสอบว่าคุณมีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีแค่ไหนนะคะลองเอาไปเตรียมคำตอบดูแล้วเราจะได้มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะในการตอบคำถาม แล้วก็ฝากไว้ว่าให้พวกเรานะคะตอบคำถามจากประสบการณ์จริงๆของเรานั่นแหละเราก็ไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรนะคะบอกความเป็นตัวตนของเราเพื่อที่เราจะได้หางานที่ตรงกับความเป็นเรามากที่สุดค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามารับฟังพอดแคสต์นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ